มีลูกค้าสั่งบ่จ๊ะพ่อ
หืม
ลูกค้าสั่งมีดบ่จ๊ะ
ฟัง
ของนี้นี่ได้บ่จ๊ะพ่อแบบเนี้ย ว่าจะเอาไปขาย อยากได้แบบทรงเนี้ย คันได้ได้มื้อใดจ๊ะพ่อ
หืม
มีดอะแต่เนี่ย
โอ้หลายมื้อเนี่ย
หลายมื้อตินี่จะเอาจาก สิบเล่มหรือเอาตังค์ไว้ให้ก่อนได้ มีดช่างหมัก ลมสักเพชรบูรณ์ อืม มันจะเล่มสวยๆ อันนี้ยังไม่แล้วหมดนะ
บ่
อันนี้ยังไม่ได้เข้ารูปนี่จะเอาไว้ให้ลูกค้าดู